งวดที่ผ่านมานี่มาตามหน้าจอยโค้งสุดท้ายตามวันออกนะคะ หน้าจอยบ่ได้ฝัน แต่ว่าสามีเพิ่นก็เลขเก้าคลิปแรกเพิ่นให้สามแปดคลิปมือเลขออกเพิ่นเอาเลขมาตาตีสองเพิ่นให้เมียเพิ่นซื้อเอ่อสี่หนึ่งเจ็ดนะคะนะคะ เลขออกหนึ่งสี่ลางนะคะ FC เพิ่นก็ส่งดีอยู่เพิ่นก็ได้ฝากค่ากับเขาวมาให้น้าจอยนะคะกับว่าร้ายหรอกค่ะ
หลายเป็นหลักฐาน
พี่หน่อยนะคะ พี่หน่อยฝากมาให้นะจอยค่ากับข้าวสามร้อยบาทนะคะ ถึงมือนะจอยแล้วเด้อฝากขอบคุณพี่หน่อยละลายนะคะที่
ครับขอบคุณ FC นะครับ เด้อที่แบ่งปัน
ให้ความไว้วางใจกับทางช่องของห้านะจอยฝากขอบคุณ
นะครับ
FC นะคะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ใช้ FC โชคดีน้ำบอ
อันซ้ำนี่บ่เด้อนะ
อัน
ขอบคุณค่าซื่อๆนี่บ่ <laughs> งวดนี้สิพาถืออีกเด้อค่ะกับบ่ว่าบ่
ถ้าเป็นคนเราเนาะอันยังเราก็
อันยังต่อเลยครับ
มันขึ้นเราได้มาอีก
หน้าจอยนึกคือหน้าป๋องพ่อบ้าน
แม่น
นานพ่อบ้านเพิ่นฝันต้องหวดวะนะจอย
เพิ่นได้มาอีกเมื่อคืนนี้
เพิ่นเพิ่นได้มาเพิ่นฝันหรือว่าเลขที่มาที่ไปมาจังใดเลขร้อยมาน้ำหมายเลขอวนบ่
บ่ได้เพิ่นฝัน
อ่ะเพิ่นฝันว่าจังใด
ได้เป็นโตบ่
ได้เป็นตัว
อืม
เลยยังว่าเป็นตัวยับเขาที่ตากล้อง
ยับเข่าเด้ ยับเข่าที่บัตรที่เนี่ยเออหายากเลยครับ เด้อได้เป็นโตเอาเลยครับ
อ่าเอาเอาความฝันก่อนเพิ่นฝันว่าจังใดนะจอย
อันเราว่าอัน อันในความฝันนี่อันเราว่าอันเลขนี่ อันติดอยู่มือเราแดงบ่คักเราว่า
อืมหน้าป๋องฝัน
อืม
เราว่าบ่หาเราอยากเป็นบ้าอันเราเราก็เป็นบ้าบ่
อืม
เรียกออกจากฝ่ามือเราบ่
แม่นค่ะ
เลขเลขขึ้นอยู่ฝ่ามือ
แม่นค่ะ
เป็นตัวสีแดง
แม่น
โอ้สีแดงพร้อมบ่ออกจากสีวางในรางวัลนี้ก็ได้
เป็นเลขสองตัวหรือสามตัว
สามตัว
สามตัวเลยโอ้ยสามตัวเลย
เพิ่นจำได้ก็สุดโตบ่เลขสามตัว
จำได้อยู่เพราะว่าก่อนก่อนสินอนเว้าเว้าสู่เมียฟังอะนะ
อืมเพิ่นเพิ่นออกกาจังโมง
ปีหนึงค่ะ
ตีหนึ่งแล้วก็เว้าให้เจ้าฟังที่ว่ามาหาเขาวให้กันกิน
แม่นค่ะ
เว้าให้ฟังแล้วก็นอนนี่นี่นี่กาบ่ายสิไปอีกมันบ่นี่บ่ายสาม
สิไปอีกแล้วค่ะ
อ่า
ว่าเพิ่นเขากลับบ้านบ่นะจอย
เขากาบ่าย
แม่นค่ะ
อืม
อันฝันฝันช่วงที่ว่าเขาพักเบรกชั่วโมงหนึ่งมันบ่
แม่นค่ะ
อ๋อฝันอยู่โรงงานคือเก่า
ก็ขึ้นมาแล้วว่า อันเฮาอัน อันข่อยฝันได้ข่อยฝันได้แปดสองสี่พะนะ
มันได้แปดสองสี่
สิเอาแบบว่าผ่านได้พี่น้องสิตัดสามสามกลับให้เลยเนาะ
อ่า
เมื่อวานเพิ่นให้สี่หนึ่งเจ็ดแต่จะลงแต่สี่หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งเนาะอันเจ็ดหนึ่งสี่ก็บ่ลงแปดยังพอ
หมุนให้
แปดสองสี่
แปดสองสี่
ตัดยังไงลุง
ตัดเลยบัตรที่นี่ ตัดแปดสอง
แปดสอง
สองสี่
สองสี่
แปดสี่
เอาแบบว่าผ่านเลย
บ่พลาดเลยนะครับ
จังสีว่าเลขเพิ่นเขาเนาะ
อ่า แต่ว่ากลับเอาเด้อตัดให้เด้อกลับเอาดำเด้อครับเด้อ
เพิ่นปันสามตรงหางเดียวบ่
แม่ค่ะ
ขึ้นอยู่มือ
แม่นขึ้นอยู่มืออันเพิ่นแดงขึ้นอยู่มือเพิ่นว่า
สีแดงเลย
แม่นได้ว่าบ่แม่นงวดนี้เฮาสิถือเลขอีกบ่พุ่น
โอ้เป็นว่า
ฟันเมื่อคืนนี่บ่
แม่นค่ะ
คันมันข่อยมากกว่าหนานี่เจ้าก็บ่ทันได้ได้เลขแล้วน้าจอยฝันบ่
แม่น บ่ค่ะ
มีแต่สามีฝัน
แม่น
เออช่วงนี้นะปองสิเป็นผู้ฝันเนาะ
สลับกัน
แล้วก็แม่นพร้อมนะผัวกับเมียจะไปเป็นไผแล้ววะ
อื
เนาะ
มอันมื้อนี้เจ้าบ่ออกไปหน้าลูกไข่บ่
ค่ะลูกไข่
บ่ข่อยไปนำหาเจ้าอยู่หน้าบ่
แม่น
อืม
อืมคนน้อยไข่เด้อพี่น้อง
แต่มาลูกเป็นไข่เพิ่นก็ยังสละเวลามาเว้าตัวเลขให้เด้อพี่น้องเด้อความฝันของแฟนเพิ่นธรรมดาคนนี่คันลูกไข่มันใจบ่ดีเด้บ่อยากเว้านำผู้ใดเด้เนาะ
หนหวย
เออหนหวยไปพร้อมแต่ว่าน้าจอยเพิ่นก็ยังมาแบ่งปันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นแบ่งปันตลอดเด้อพี่น้อง
เพิ่นก็ยังดูแลพี่น้องคือเก่าเด้
เอามางวดว่าหันเป็นสี่หนึ่งเจ็ดเจ้าได้ตัดซื้อบ่
อ
บ่บ่ได้ตัดซื้อเลยวะ
จะซื้อตรงๆได้บ่น่ะ
แม่น
น้าจอยก็บ่ถือคือกัน
แม่นบ่ถือคือกัน
เว้าอยู่นี่บ่ถือกันบ่เนี่ย
บ่ถือยังวะ
โอ้ย
FC เพิ่นตัดเด้เพิ่นเลยถือ
เนาะ ผู้ฝันนี่แต่แม่น
สี่หนึ่งเจ็ดเพิ่นก็ตัด อันสี่หนึ่งแล้วก็หนึ่งเจ็ด
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดจังซี่นะเพิ่นก็ถือสรุปว่างวดนี้น้าจอยฝันน้าจอยบ่ได้ฝัน
อืม
แต่ว่าน้าป๋องฝันฝันอยู่โรงงานว่าเลขขึ้นอยู่มือสามตัวแดงจึงครึ่งคือเลขเลขแปดสองสี่
ค่ะ
ย่าน FC พลาดคือกันกับน้าจอยก็เลยตัดเลยเป็นแปดสองสองสี่แปดสี่นะคะ ส่วนตัวน้าจอยน้าจอยมักตัวใดน้าป๋องเพิ่นบอกว่าเพิ่นมักตัวใด
เมื่อวานอันซื้อซื้ออันอันสองสี่ในเถาว่า
อ๋อเพิ่นบอกให้ซื้อสองสี่เพิ่นบ่ได้บอกให้เจ้าซื้อสามตัวติ
แม่น
ขอ
ย่านมันรวยไว้ติ
ขออนุญาต
แต่มันรวยมันคือหมดบ่หันนี่ล่ะ
อืมเพิ่นสิบอกเจ้าซื้อแค่สองตัว
ขออนุญาตซองน้ำนนทิยาด้วยครับ
ก็พ่อจะซื้อแต่หนึ่งเจ็ดเนาะเจ้าได้บ่ซื้ออันเจ้าได้บ่ซื้อหนึ่งสี่อ๋อเพิ่นก็บอกให้ซื้อสองสี่
แม่
อืม
ขออนุญาตซองน้ำนนทิยาเลยนะครับเด้อเพราะยังเห็นเขียนย่านมันผิดพลาด
เดี๋ยวเด้อ ถ้าจำได้ตอนปีพูนข่อยมาสัมภาษณ์เจ้าว่าเจ้าว่าฝันมีแตนาปองฝันที่ว่าเพิ่นเขียนใส่มือให้มันบ่งวดที่ลุงมันงวดหยังงวดนั้นไหมที่มันออกสองสี่ไหม
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
มันหาสองสี่บ่งวดนั้น
แม่นค่ะหาสอง
ห้าสองสี่นะ
ที่เพิ่นเขียนใส่มือให้ปองเนาะแล้วมันก็ออกมันออกสองตัวเนาะ
แม่นค่ะ
ก็ปีนั้นเด้ แบบเดียวกันเลยอืมแล้วเพิ่นก็บอยเจ้าซื้อไว้คือเก่า
แม่น
เราจอยได้ลอตเตอรี่จักใบไป
บ่ทันได้ได้จักใบ
อืมถ้าเพิ่นเน้นเพิ่นเน้นสองสี่ได้เนาะ
แม่น
อืม
เน้นเน้นสองสี่บ่ อันนี้คันผู้ฟันคันผู้ฟันเป็นผู้เว้านี่เพิ่นสิเฝ้าเว้าเลยดิว่าเพิ่นเน้นตัวใดมักตัวใด
เพิ่นบอกเมียเพิ่นซื้อสองซี่แหม่เพิ่นบ่ได้บอกให้เมียเพิ่นซื้อสามตัวแหม่
บ่
<laughs> เพิ่นบอกว่าเฒ่าซื้อเลขสองซี่เนี่ยนะเพิ่น
ให้ให้ซื้อตัวตัดนั่นบ่
เออ
เออเพิ่นอยากให้เมียเพิ่นซื้อตัวตัด
เพิ่นบ่ให้ซื้อหลายตัวเนาะเพิ่นให้ซื้อสองซี่ก็แสดงว่าเพิ่นเน้นตัวท้ายตัว
แม่น
เพิ่นบอกบ่ว่าเลขสามตัวนี่มันชัดบ่ทุกตัวบ่
มันชัดมาทุกตัวเลยค่ะ
ชัดซ้ำกันเลยแม่นบ่
แม่น
เป็นตัวสีแดง
แม่นค่ะ
แต่ว่าเพิ่นให้เจ้าซื้อแต่สองซี่
แม่น
อืม
แสดงว่าเพิ่นนั่นเป็นเน้นตัวปลายเนาะ
เน้นตัวปลายอ่าสรุปว่าแนวทางของนากองนี่เลขขึ้นอยู่มือคือแปดสองสี่แต่ว่าเพิ่นบอกภรรยาเพิ่นให้ซื้อสองสี่นะคะ
เน้นตัวปลายเด้อครับเด้อ
ทั้งหมดทั้งมวลนี่เฮาตัดให้แล้วกันพลาดนะคะ เป็นแปดสองเป็นสองสี่เป็นแปดสี่งวดที่ผ่านมานี่นาป๋องเพิ่นให้มาเป็นมือสุดท้ายนะคะ เป็นสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ เลขออกหนึ่งสี่นะคะวันนี้กันพลาดตัดให้น้ำนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
พญเฮงบ่ได้บ่ได้เขียนใส่สมุดนะครับเด้อเอาน้ำนนทิยาเลยมื้อนี้เพราะว่านนทิยาพลาดยากพญเฮงเขียนผิดเขียนถูกอยู่บ่เซาเฒ่าแล้วตาบ่ดี
ที่โตอยู่เนาะตัวเขาแล้วตาบ่
เฒ่าแล้วตาบ่ดีคันนนทิยาเขียนพญเฮงก็ซองนำเลยนะครับ เด้อนี่เป็นความฝันของน้าป๋องนะครับแฟนน้าจอยเพิ่นก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังคือเก่างวดที่ผ่านมากับเขาพี่น้องก็โชคดีนะครับเอาจังใดคันโชคดีจังใดก็จังค่อยอ่าผู้ใดอยากแบ่งน้ำใจนะครับปันน้ำใจให้ครับหน้าจอยก็จังค่อยติดต่อมาทางช่องนะครับ เด้อคอมเมนต์มาบอกก็ได้นะครับ
อ้าวขอบคุณน้าจอยหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาแบ่งปันงวดนี้ก็ให้ FC โชคดีกันน้าจอยโค้งสุดท้ายเพื่อน้าจอยฝันก็จะมาตามอยู่เด้อค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ครับจะมาตามโค้งสุดท้ายกันเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ